สวัสดีค่ะลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี วันนี้ แม่มดจะมาเล่าสำหรับท่านที่สอบถามมาว่า ที่ไปจัดการประชุมวิชาการ กัญชาใหญ่ที่สุดในเอเชีย ครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงในวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสอง เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ก็คือเนื่องจากว่า หลังจากที่เราปลดล็อกกัญชา เมื่อปลายปีก็คือสอง สองห้าหกหนึ่ง ที่สนชนะคะปลดล็อกในวันคริสต์มาสก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง ที่ปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ แล้วก็ทำให้เราคิดต่อว่า มันปลดล็อกได้ก็จริงแต่ว่าในเรื่องขององค์ความรู้กับ การทำเคสต่างๆก่อนหน้านั้นแพทย์แผนปัจจุบันอ่ะไม่มีใครที่จะกล้าออกตัวหรือออกมาพูดว่าใช้กัญชา หรือ เอ่อหน่วยงานทางภาครัฐ เพราะว่าปลดในสิ่งที่มันใหม่ทางวิชาการ แต่ในภาคปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใต้ดินกลุ่มลุงตู้ แพทย์แผนไทยเราใช้กันมา แอบใช้กันมาเยอะ แต่ไม่มีใครที่จะมาพูดบนดิน เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไง และอย่างหนึ่งเราต้อง เราต้องโยนหอก หัวรถจักร อันแรกเข้าไป ในคำว่าประชุมสัมมนาวิชาการครั้งแรก ของเอเชียแล้วก็ต้องใหญ่ที่สุด เราก็ไป search ว่าใหญ่ที่สุด เขาประชุมกันได้เท่าไหร่ ก็ปรากฏว่าไม่มี เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศในเอเชียในทวีปเอเชีย มันยังไม่มีใครปลดล็อก ก็ target เราก็นึกแล้วว่าคนที่จะพูด ได้มีเพียงคนเดียว เท่านั้นก็คือดอกเตอร์อุมา ซึ่งเป็นอาจารย์ของเราที่ เราไป อบรม กัญชาทางการแพทย์ ระดับ professional นะที่รัฐโอ เอ่อโคโลราโดก็มีโอกาสได้เป็นลูกศิษย์ของ ดอกเตอร์อุมา ก็เริ่มตั้งแต่วันนั้นก็สนิทแล้วก็คุยกับดอกเตอร์อุมามาตลอด เรานึกว่าคนเดียวที่จะทำได้ให้กับประเทศไทย ในเวลานั้น ในเรื่องที่จะอัปเดตของแพทย์แผนปัจจุบันก็คือ เอ็ม ดี คือดอกเตอร์อุมา ก็นึกเสร็จแล้วเราก็ได้คุยกับทาง ดอกเตอร์ สืบพงษ์ปราบใหญ่นะคะตอนนั้นท่านก็เป็น คณบดีอะไรคณะอะไรสักอย่างเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน ดอกเตอร์ปัจจุบันท่านเป็นอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งท่านเคยมาเรียนที่อเมริกาแล้วเป็นเพื่อนสนิทกัน ที่อเมริกา ก็ได้คุยได้ปรึกษาว่า เทางราม น่าจะมีความพร้อมที่สุด มีความเป็น open เป็น government นะคะแล้วก็ปรึกษากันก็สรุปก็ได้ยื่นทำเรื่องประสานก็สรุปว่ารามจะเป็นเจ้าภาพในการเชิญดรอุมาไปประเทศไทยแล้วก็ทวีปเอเชีย เป็นครั้งแรกคือดรอุมานี่ ปัจจุบันท่านเป็นอันดับสองของโลกนะ ต่อจากดรลาฟาเอลมิชูเล่เครือข่ายกัญชาไหนอบรมสัมมนาวิชาการ ถ้ายังไม่เชิญดรอุมาไป make a speak นั่น ถือว่าท่านยังไม่อินเตอร์ ยังไม่ well known เป็นที่รู้จักระดับนานาชาติ นั่นนะคะ ก็เลย พอรามจัด โอ้เราก็รามได้ทั้งหมด เอ่อ รู้สึกจะ ตอนแรกได้นั่งได้ประมาณ สองพัน คน เพราะว่ามันต้องมีเอ่อเลคเชอร์ โอ้โห คนก็สมัครมาประมาณ สองพันห้าร้อย คน จนล้นออกมา เพราะว่าเราอบรมชั้นสอง ชั้นล่างยังคนเต็มเลยนะคะ แล้วก็นั่นนะคะ เป็นข่าวใหญ่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการลงตาประทับให้กับประเทศไทยว่า ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชีย ที่จัดประชุมสัมมนาวิชาการโดยมีดรอุมา แพทย์กัญชาระดับโลก Top five in the world ไป make the speak ไปเป็นตาประทับให้เรา หลังจากนั้นเราก็มีชื่อเสียงโด่งดัง เรื่องกัญชาทางการแพทย์ ไม่ใช่แค่ทวีปเอเชียก็ไปทั่วโลกเลยค่ะ